สวัสดีครับ เธอจะพูดแบบนี้เป็นครั้งที่ร้อย แต่ว่าฉันก็เชื่อไปแล้วจนครบ100หลอกให้คล้อยก็คล้อยตามยอมพ่ายแพ้ทั้งสองครั้งใครก็ดีก็พยายามปกป้องตัวเธอ ไม่พูดอะไรฉันก็เชื่อสักทีเจอกันที่ตาก็คงต้องลงทีฉันที่กลายไม่เห็นมันที่เธอปกปิดรอไปพูดแค่นี้มันจะสักเท่าไรตอนที่เธอไม่รู้ไม่รู้ I don't even care, it's you, it's you. I don't even need care, only you. Oh, oh. ช่วยกันได้ไหมว่าชอบตอน ร้อนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จบว่า แค่เธอมาบอกฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมที่เชื่อใจแม้เธอต้องการสิ่งใดฉันจะหามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันยอมเพื่อเธอและสาริกาลิงทอง โอ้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 เจ้าสาริกาเธอทำให้ฉันต้องรับต้องร้องแต่ตอนจะหมดน้ำตาวาจาของเธอจะทำให้ลุ่มหลงแค่เพียงได้ฟังก็ล้มลงที่ตรงหน้าตาจบแล้วที่พูดรู้มาจะยกให้เธอเป็นราชินีสุดท้ายเธอโดนเธอหลอกจนตายดีก็โดนทิ้งขอแค่เธอให้เจ้าทุกสิ่งรักก็จริงก็เลยชอบตอนที่เธอจะไปเห็นพวกเธอเป็นต้นไม้ โดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จากเสียทักว่า แม้เธอต้องการสิ่งใดฉันจะหามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันยอมเพียงเธอและสาริกาลิงทอง สบายดีกันใช่ไหมครับผม ใครร้องได้ท่อนต่อไปช่วยกันร้องนะฮะ ทุกคนว่า ชอบตอน เห็นพวกเธอเป็นต้นไม้อยู่โดนเเท่าไรเท่าไรก็ไม่ยอมว่าไง แม้เธอต้องการสิ่งใดฉันจะหาไปให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันยอมเพียงแต่เธอแม่สาลิกาลิ้นทอง แม่สาลิกา แม่สาลิกา ขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันยอมเพียงแต่เธอ แม่สา ลิกาลิ้นทอง สวัสดีครับ โอ้โหไม่นานไม่จริงไม่จริงเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ยังมาหากันแบบนี้นะครับวันนี้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่นะครับผมเทศกาลตรุษจีนนะครับผมรับพลัง energy บวกๆไปนะฮะ วันนี้เตรียมมาเต็มๆเลยนะครับ ร้อนไหมฮะ ผมว่าวันนี้อากาศดีนะ ตรงนี้อากาศดีมากเลย แต่เข้าใจข้างล่างอาจจะอบอวลไปด้วยความรัก อบอวลไปด้วยสิ่งดีๆที่จะส่งเสริมให้ปีนี้เรารวยๆไปด้วยกัน ขอบคุณงานนะครับผมนะเทศกาลตรุษจีนประเทศไทยประจำปี 2518 นะครับจัดขึ้นโดยททท.โอ้โห ที่นี่นะครับผมยังไงก็วันนี้มีชาวต่างชาติมากหน้าหลายตานะครับผมนะได้ไปเที่ยวกันมาบ้างหรือยังฮะ อ๋อ ฟ้าไกล เป็นเมืองสีครามสวยงามหากมองด้วยสายตาใต้ภาพงดงามเมื่อรู้ลึกลงไปเป็นเช่น ไร หัวใจ กลับยังไม่เข้าใจเหมือนดังดินแดนที่แสนไกลลึกซึ้งและลึกลับเกินเข้าใจมองเท่าไรไม่อาจยังรู้ หากรักใครสักคนจนหมดใจจากนั้นที่ลวงหลอกคงจะทั้งหัวใจโปรดนะเธอและชื่อจนหมดใจฉันกลัว รักยังมีอยู่จริงใช่ไหม ฉันเชื่อว่ามันจริงได้ไหม ฉันกลัวจะเป็นภาพลวงต ภาวนาให้มันไม่ใช่ฝัน นี่มันคือเรื่องจริงใช่ไหม มีอะไรที่สอนได้ไหม อะไรว่าเรื่องราวที่มันเป็นคงไม่ใช่แค่เพียงนิทาน ฉันมันวอนให้มันเป็นจริง ทุกคำจริงสักเท่าไร สายตาอาจไม่ต้องหัวใจแม้ว่าสักวันได้พบว่าไม่จริงคงเกินจะ รับไว้หากรักใครสักคนจนหมดใจจะรักที่ลวงหลอกหมดทุกหัวใจก่อนรักเธอและเชื่อจนหมดใจฉันรู้ รักนี้มีอยู่จริงใช่ไหม ฉันเชื่อว่ามันจริงได้ไหม ฉันกลัวจะเป็นภาพลวงตาภาวนาให้มันไม่ใช่ฝัน นี่มันคือเรื่องจริงใช่ไหม มีอะไรจะสอนได้ไหม รักว่าเรื่องราวที่มันแต่คงไม่ใช่แค่เพียงนิทาน ฉันเป็นวอนให้มันเป็นจริง รักมีจริงใช่ไหม ฉันเชื่อว่ามันจริงได้ไหม ฉันกลัวจะเป็นภาพลวงตาภาวนาให้มันไม่ใช่ฝัน ใช่ไหม นี่มันคือเรื่องจริงใช่ไหม มันคงไม่ใช่แค่เพียงนิทาน ฉันไม่หวังให้มันเป็นจริง รักมีอยู่จริงใช่ไหม ฉันวิงวอนให้มันเป็นจริง เพลงนิทานนะครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์จากทางช่องวัน 31 นะฮะ ใครดูบ้างครับ ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ว่าฉันต้องการใจเท่าไหร่ ก็ฉันไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่ฟัง ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าจะลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันว่าไง ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป พลาดทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าเขาสอนไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ทุกคนว่าไง ใช่สิใช่ไหม ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่ฟัง ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป แล้วทำอะไรให้เธอรู้ เป็น ได้ไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตานั้นบอกว่ารักเธอ ที่วันหนึ่งเธอได้รู้ ที่ฉันรับไม่ไหว ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปไม่เก็บรักไว้ข้างใน เธออย่ากอดอย่าเลยได้ไหม ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไหร มันไม่ใช่ใครที่คู่ควรรักเธอ เป็นได้ไหม ถ้าหากว่า ไป และเธอเมื่อไรให้เธอรู้ เป็นไปไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว ถึงสายได้ไหม ที่สายตานั้นบอกว่ารักเธอ ฉันเสียใจ แค่ได้เจอ ก็รู้ได้ทันทีในใจเธอ ไม่ได้ภาพเดิมๆในวันที่เคยค้นหาที่อาจเวียนว่าในวันนี้อ่อนแววตาเธอเพียงแค่ต้องการมันไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บเอาไป เขาของข้างในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกลๆว่าไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะตามหา มองไปอยู่ ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ต่อไป ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา ขอฉันลืมตาขอให้เธอ เธอนั้น ฉันยังตามเธอไปเธอจะไม่รัก เคยถามข้างในใจเธอสอนอะไรฉันไหม เพียงแค่มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่อยู่ในเรื่องเวลาที่จะไป แต่ฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว เธอไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะดังเท่าไรมันไม่ใช่เสียงของน้ำตา เธอไม่ต้องบอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่าเธอมีน้ำตา ฉันจะนับใจมันซ่อนไว้ ไกล วันไหนต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอแค่เธอมีชีวิตที่ต่อไป ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา ขอฉันลืมตาขอให้เธอ ฉันจะซ่อนความเสียใจ เพื่อคนทำไม่เป็นไร ซ่อนเธอให้ลึกเข้าไปไม่ว่าจะร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตามหา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา ว่าใครอยู่ กลับมาขอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ เฮ้ยหายไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ยโทษทีฮะพังหรือเปล่าครับ พังได้เก็บตังค์กับงานได้เลยฮะ มันเป็นอารมณ์นิดนึงครับเมื่อกี้ Two, three, ช่วยกันเชื่อ เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะเอ๊ะเอ๊ะมองอะไรเอ๊ะจ้องกันอยู่นานไหมฉันไม่ค่อยดีหรือว่ามันอาจเป็นมวยมวยแล้วไม่เข้าใจเอ๊ะจ้องกันอยู่นานไหมมองกันว่าเชื่อ เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะเห็นจ้องมองอยู่นานเห็นยืนอยู่อย่างนั้นฉันไม่เข้าใจหรือว่าโอ๊ยมวยเห็นแล้วมีอะไรมวยแล้วมันผิดตรงไหนมองกันแบบนี้ช่วยกันว่าโอเคที่ทางน่าดูกันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยขนาดนี้ก็มวยดีครับ ก็มวยดีครับ ไม่ชอบใช่ไหมเข้าไปทำไม ก็มวยดีครับ ก็มวยดีครับ ไม่ชอบใช่ไหมเข้าไปที่ต้องมวยก็มวยทำไม เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะเห็นจ้องมองอยู่นานมวยแล้วมันผิดตรงไหนดูกันให้ดีหรือฉันดูไม่ค่อยสวยฉันก็ไม่เข้าใจก็มวยแล้วมันผิดตรงไหนมองกันแบบนี้ เจอคำถามน่าดูกันมากมายฉันไม่ได้ว่านะ ช่วยกันว่า ไม่ชอบใช่ไหมก็ใครทำไม ก็มวยดีครับ อะไรนะ ไม่ชอบใช่ไหมก็ใครที่ต้องมวยก็มวยทำไม ก็มวยดีครับ ก็มวยดีครับ ไม่ชอบใช่ไหมก็ใครทำไม ก็มวยดีครับ ต้องมวยก็มวย ไปด้วยกันก็มวยดีครับ ไม่ชอบใช่ไหมอีกรอบหนึ่งนะ one two ก็มวยดีครับ ก็มวยดีครับ ไม่ชอบใช่ไหมก็ใครที่ต้องมวยก็มวยทำไม แดนเซอร์ เดินขึ้นเดินลงไม่เหนื่อยเหรอ นี่แค่เต้นเฉยๆยังเหนื่อยเลย Hey ดูว่าโลกเรา มันยังคงร้อนไม่พอให้เธอพอใจ Hey บางทีเธอทำยิ่งนั้นให้องศายิ่งเพิ่มขึ้นไป ทุกทางที่ผ่านสายตาที่มองมาพวกกัน หัวใจ ควบคุมไม่ได้แล้วเสียงทั้งหมดช่วยกันร้องว่า เธอทำฉัน เราได้แค่จะละลายสักวัน เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนหัวใจ ร้อนร้อนฉันได้ลุกขึ้นไป
วุ่นวายไปไกล มันปวดใจเท่าจะคืนฉันไม่ได้พักเลยแล้วในวันนี้ ใจ ก็ไม่แน่ใจ ที่มันไหลไม่รู้เป็นรอจะเชื่อมันมีหรือว่าฉันนั้นละลาย ไม่ยังไม่ไหวไม่ได้คุณจะโดนคืน บ้านเธอเธอไม่ได้ไป หัวใจ พูดไม่ได้แล้วช่วยกันว่า เธอทำ เธอทำฉันร้อนร้อนหัวใจ รู้ร้อนฉันได้ลุกขึ้นไป ไม่กลัวกับมองไปตัวใจจะถูกจะแพ้เขา เขามาเลยมาเผาได้ตามต้องการ การจะเริ่มตรงไหนให้เธอเลือกเอาแต่จะไม่ใช่แค่ฉัน
ช่วยกันว่า
เธอทำฉันร้อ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 นกันในหัวใจ ร้อนร้อนไม่ให้เธอละลาย เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนกันจนในหัวใจ ร้อนร้อนฉันร้อนเป็นไฟ
Everybody say what?